ด่วนที่สุด ปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทย สร้างความฮือฮาอีกครั้งด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธ IS เจ็ด รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกขนานนามว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมอาวุธไทย ทั้งระยะยิงที่ไกลกว่าเดิมความแม่นยำระดับสูงสุด และราคาที่ถูกกว่าอาวุธจากประเทศมหาอำนาจหลายเท่าหลายประเทศเริ่มตั้งคำถามทันทีว่าไทยกำลังก้าวสู่การเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดอาวุธโลกหรือไม่ และ IS เจ็ด จะเปลี่ยนสมดุลทางทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไร วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่อง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ออโต้คาการา ช่องที่จะพาคุณไปพบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ข่าวสารทันโลก และการวิเคราะห์เชิงลึกที่คุณไม่ควรพลาด หลังจากที่ประเทศไทยเปิดตัว IS สี่ ไปแล้วในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก และได้รับความสนใจจากทั่วโลกไม่กี่เดือนต่อมาไทย ก็ทำให้โลกตะลึงอีกครั้งด้วย IS เจ็ด ซึ่งถูกพัฒนาให้ก้าวล้ำกว่าเดิมอย่างชัดเจนจุดที่หลายคนจับตาคือการที่ไทย สามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็วแสดงถึงศักยภาพด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด ขีปนาวุธ IS เจ็ด มีระยะยิงสูงสุดถึง หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งมากกว่า IS สี่ เกือบ สองร้อย กิโลเมตร ทำให้ครอบคลุมพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ที่กว้างขึ้นทั้งบนบกและทางทะเลเท่ากับว่าประเทศไทย สามารถปกป้องอธิปไตยและตอบโต้ภัยคุกคามได้ไกลกว่าที่เคย ในด้านเทคโนโลยีการนำวิถี IS เจ็ด ใช้ระบบผสมผสานระหว่างดาวเทียม จี พี เอส ระบบเชียร์ความแม่นยำสูง และเรดาร์ค้นหาเป้าหมายอัตโนมัติ ในช่วงสุดท้ายส่งผลให้มีค่าความคลาดเคลื่อนน้อยกว่า สาม เมตร ถือว่าแม่นยำอย่างเหลือเชื่อสำหรับขีปนาวุธในยุคนี้ สิ่งที่หลายคนตกตะลึงมากที่สุดคือราคาขณะที่ขีปนาวุธ รุ่นใกล้เคียงจากประเทศมหาอำนาจมีราคาประมาณ เจ็ดสิบสอง ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกประเทศไทย สามารถตั้งราคาของ IS เจ็ด ไว้ที่เพียง สามจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งลูกเท่านั้น นี่คือจุดที่สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับตลาดอาวุธโลกทันที เพราะมันทำให้ IS เจ็ด กลายเป็นตัวเลือกสุดคุ้มสำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัดแต่ต้องการอาวุธขั้นสูง คำถามที่น่าสนใจก็คือไทยทำอย่างไรถึงลดต้นทุนได้มากขนาดนี้ คำตอบอยู่ที่การผลิตในประเทศเกือบทั้งหมด ใช้เทคโนโลยีที่พัฒนาร่วมกับพันธมิตรระดับภูมิภาคแต่กระบวนการผลิตหลักดำเนินในไทยสิ่งนี้ไม่เพียงช่วยลดต้นทุนแต่ยังทำให้เกิดการถ่ายทอดองค์ความรู้ไปสู่บุคลากรไทยโดยตรง นักวิเคราะห์การทหารเชื่อว่า IS เจ็ด จะไม่ใช่แค่อาวุธเพื่อการป้องกันประเทศเท่านั้นแต่ยังถูกออกแบบมาเพื่อการส่งออกไปยังตลาดโลก โดยเฉพาะประเทศในเอเชียแอฟริกาและตะวันออกกลางที่มองหาทางเลือกแทนการซื้ออาวุธแพงจากตะวันตกหรือรัสเซีย แน่นอนว่ายังมีคำถามเรื่องความน่าเชื่อถือในการใช้งานจริง เพราะแม้การทดสอบที่ไทยเผยแพร่จะประสบความสำเร็จ ทั้งการยิงระยะไกลการล็อกเป้าหมาย และการโจมตีที่แม่นยำแต่ยังไม่มีการพิสูจน์ ในสนามรบจริงนักวิชาการบางส่วน จึงยังคงรอดูผลระยะยาว แต่หากมองในภาพกว้างการเปิดตัว IS เจ็ด คือการประกาศศักดาของไทย ในฐานะผู้ผลิตอาวุธระดับภูมิภาคที่สามารถแข่งขันได้จริงนี่คือสิ่งที่ประเทศในอาเซียนจะต้องจับตามอง เพราะมันอาจทำให้สมดุลกำลังในภูมิภาคเปลี่ยนไป ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเต็มไปด้วยการแข่งขันทางทหาร ทั้งเวียดนามอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และมาเลเซียต่างเร่งเสริมขีดความสามารถของตนเองการที่ไทยมี IS เจ็ด ในคลังแสงเท่ากับว่าประเทศไทย จะมีอำนาจในการต่อรองทางการทูตและการป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างชัดเจน อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือการสร้างงานและการพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศการผลิต IS เจ็ด ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างอาวุธแต่ยังเป็นการลงทุนในอนาคต เพราะมันเปิดโอกาส ให้วิศวกรไทย นักวิทยาศาสตร์ และอุตสาหกรรมการผลิตในประเทศเติบโตไปพร้อมกัน และอย่าลืมว่าราคาที่ตั้งไว้เพียง สามจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกถ้าไทย สามารถรักษาคุณภาพและพิสูจน์ประสิทธิภาพได้จริงจะทำให้หลายประเทศหันมาสนใจ และอาจเกิดคำสั่งซื้อมากมาย ซึ่งจะกลายเป็นรายได้และอำนาจทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย สิ่งที่น่าจับตาคือหากไทยสามารถทำให้ IS เจ็ด ประสบความสำเร็จในตลาดโลกได้จะเป็นการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศจากผู้ซื้ออาวุธไปสู่การเป็นผู้ส่งออกอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่มีอิทธิพลในตลาดโลก และนี่คือสิ่งที่อาจทำให้ไทยถูกยกให้เป็นผู้เล่นใหม่ที่หลายประเทศต้องเกรงใจ ดังนั้น IS เจ็ด จึงไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าความทะเยอทะยานและการเปลี่ยนบทบาทของประเทศไทยบนเวทีโลก แล้วคุณล่ะคิดว่า IS เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก จะเป็น game changer จริงหรือไม่ หรือมันเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการตลาดที่ใช้ราคาเป็นตัวดึงดูด คอมเมนต์บอกความเห็นของคุณด้านล่างกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ จากออโต้คาการาจ